สวัสดีครับ ผม Tong Atikhun นะครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ออกตัวไว้ก่อนว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ หลายๆคนก็คงได้ยินชื่อนี้มากันเยอะแล้วนะครับ ว่าปีนี้ก็เป็นกระแสของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ส่วนตัวผมก็มีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมรู้จักไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ จากรายการมูไนท์นะครับ ก็น่าจะประมาณ สาม ปีที่แล้ว รู้จักไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยในรายการก็มองแว็บแรกนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ได้ลบหลู่นะครับ เห็นว่าเป็นรูปปั้นเด็กแก้ผ้านะครับ ความรู้สึกแรกเห็นก็ อะไร เด็กแก้ผ้า คือ แรกเห็นเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกศรัทธานะครับ ก็ดูเสพเพื่อความบันเทิง ไปเฉยๆนะครับ ไม่ได้สนใจ ต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานพื้นฐานของผมเนี่ยเป็นคนที่สนใจเรื่องพวกวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้ดูไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เทปนั้นไปนะครับ ผมก็ ใช้คำว่า สนใจนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจมากนะครับ เนื่องจากรูปลักษณ์เนี่ย ไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่นัก เพราะว่า ก็เรียนตามตรงก็เป็นรูปเด็กแก้ผ้ามันก็แปลกตาสำหรับผมนะครับเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะครับ ประมาณ สาม ปีผ่านมา ก็มามามาถึงปีปีที่แล้วนะครับ มีมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผม ก็คือ ผมเนื่องจากผมเป็นคนที่ชอบวัตถุมงคลอยู่แล้ว เวลาเจอใครแขวนผ้าแปลกๆหรืออะไรเงี้ย การที่เราจะพูดคุยกับคนแปลกหน้าได้ก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้นะครับ ก็คือผมได้ไปสั่งเฟอร์นิเจอร์มา แล้วคนส่งของเนี่ยเขาก็มาส่งให้ผม ผมเห็นเขาแขวนไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มานอกเสื้อเลย ผมก็ไม่มีอะไร ชวนคุยตามภาษาคนไม่รู้จักก็ชวนคุยเรื่องพระไปเรื่อยเป็นไงพี่ แขวนแล้วดีไหมไอ้ไข่ แต่สิ่งที่ผมได้รับจากการที่เขาเล่ามานี่คือ ตอนนั้นเขามาส่งของผมที่เขาเตรียมเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ พอถามทักปุ๊บถึงเรื่องไอ้ไข่ปุ๊บเขาวางทุกอย่างครับ ที่หอบมาเนี่ย วางบนพื้นจะจะจะกลับจะกลับเนี่ยเขาไม่กลับเขาวางบนพื้น แล้วเขาตั้งใจเล่าให้ผมฟังเลยครับว่า เนี่ยไอ้ไข่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ฟังฟังเขานะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรมากแต่ที่แปลกใจคือแบบ เฮ้ย ถามเล่นๆแค่นี้เองทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นวางของมาเล่าเลย คือแบบตอนเล่าเนี่ยคือเขามีความอินมากแล้วเขาก็ศรัทธามาก เขาเป็นคนอยุธยาครับ แล้วเขาก็เล่าประสบการณ์ว่าเขาเนี่ยไม่มีเงิน เอ่อลำบากแล้วเขาเห็นไอ้ไข่จากรายการ แล้วเขาก็ อับจนหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไง เขาก็อยากได้เงินประมาณ สี่หมื่น นะครับเขาก็บนกับไอ้ไข่เลยว่าเขาไม่มีวัตถุมงคลนะครับเขาบนกับรูปภาพไอ้ไข่ ว่าถ้าได้ตามนี้ตามนี้เนี่ยแล้วเขาจะเชื่อว่าไอ้ไข่มีจริงแล้วเขาจะแก้บนผมจำไม่ได้แล้วเขาแก้บนด้วยอะไร แล้วเขาก็บอกว่า ไม่เกินสามวันครับเขาก็ได้ตามที่เขาต้องการ คือผมก็ฟังในฐานะคนที่ไม่รู้จักกันนะครับก็ฟังก็เล่าก็แบบ แต่ดูความขึงขังความจริงจังเขาแล้วเนี่ยก็ ก็ก็เชื่ออยู่นะครับแต่ว่าก็ก็ฟังหูไว้หูแล้วเขาก็เล่าไปอีกว่าแบบเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนไปได้เพราะไอ้ไข่อย่างงู้นอย่างนี้จากวันนั้นไม่มีเงินแม้แต่เงินไม่กี่บาทก็ไม่มีจากวันนี้เขามีรถมีลูกน้องมีอะไรหลายคันผมก็ฟังไว้แล้วก็แบบ เออ พี่เขาก็ตั้งใจเล่ามากขนาดนี้เขาก็คงจะศรัทธาจริงๆนะครับผมก็ไม่เป็นไรวันนั้นก็แยกจากพี่เขาไป ผมก็นึกในใจโห ถ้าเกิดพี่เขาเล่าเราเราจริงจังขนาดนี้ มันน่าจะมีอะไรละ แล้วด้วยความที่ผมเป็นคนที่ เรียกว่า เอ่อชอบในเรื่องพวกนี้นะครับแต่ผมไม่เชื่อทั้งหมดผมไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ ผมไม่ได้ลองไม่เจอกับตัวนะครับ ก็ก็จะยังไม่เชื่อแต่เชื่อว่ามีจริงแหละแต่ว่าไม่ได้เชื่อในทุกอย่าง ไม่ได้เชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นของจริงไปซะหมดนะครับแต่เชื่อในศาสตร์พวกนี้ ผมก็ ลองของใช้คำนี้ดีกว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่อะไรครับเราก็เราก็เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่เราไม่ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน ผมก็ลองเลยครับก็ ลองเล่นๆไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร เอารูปมาอย่างที่พี่เขาบอกบนเลยครับ พอดีผมเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยถ้าเกิดไอ้ไข่มีจริงขอให้ร้านผมขายดีถ้าเกิดขายดี ผมจะเอาของเล่นไปถวายแล้วก็จะทำบุญให้อันนี้เป็นการลองของครั้งแรกของผมนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตปกติไปในวันนั้นหลังจาก บนไปก็ไม่ได้คิดอะไรครับปิดยอดมา วันนั้นเช็คยอดกับแม่ ร้านก๋วยเตี๋ยวขายดีครับ ขายได้เป็นสองเท่าของยอดขายปกติผมก็เฮ้ย ก็ไม่รู้เพราะว่าฟุกหรืออะไรครับแต่ว่าที่แน่ๆเราต้องแก้แล้วเพราะเราบนไปแล้ว วันแรกผ่านไปครับผมก็ยังอืม สองเท่านี้ก็เป็นเรื่องที่ เยอะนะครับไม่ปกติแต่ว่าก็อาจจะฟุกกันได้เพราะว่ายอดนี้บางทีก็หลุดมาเหมือนกัน วันที่สองไม่แน่ใจอีกครับผมเอาใหม่ บนอีกรอบครับกำหนดตัวเลขเลย ถ้าเกิดได้ เท่านี้เป็นสองเท่านะครับตัวเลขสองเท่าเหมือนเดิม ก็จะแก้อีกเป็นของเล่นและก็ ทำบุญไปให้ ซึ่งค้าขายครับปกติเราค้าขายของกินถ้าเกิดวันนี้ขายดีอีกวันหนึ่งส่วนมากจะ ยอดซาลงมาไม่ได้เท่าเดิมนะครับ วันนั้นก็ ตอนปิดร้านเนี่ยครับแม่กลับบ้านก็บอกว่าตัวเลขก็ขาดไปนิดนึงขาดไปประมาณแปดร้อยแต่ผมก็ไม่ได้อะไร ก็ถือว่าใกล้เคียงไม่เป็นไรเราก็แก้ให้แล้วกันแต่ก็ เออ ก็ไม่ถึงนะครับก็ไม่ถึง ทีนี้ก็กลับบ้านไปแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้บอกแม่นะเพราะว่าผมบนอะไรไว้ไม่ได้เล่าให้แม่ฟัง ก็อีกวันหนึ่งมันเวลาที่เรากลับบ้านนะครับลูกน้องก็ยังเปิดร้านอยู่มันจะยังมียอดที่ค้างอยู่ที่ก่อนเขาปิดร้านเนี่ย แม่ก็ถูกแม่ก็บอกว่า เนี่ย เมื่อวานเนี่ยขายตอนเย็นขายดีมากเลยแม่งงมากเลยไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆขายดีก็เป็นตัวเลขที่เราบนไว้พอดีเป๊ะเลยครับผมว่าเอ้า เฮ้ย มันมันชักจะไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะมันมันมันไม่ใช่เรื่องฟุกละ มันเริ่มประหลาดละเพราะมันสองวันติดกันปกติแล้วการขายดีสองวันติดกันเนี่ยในอาชีพเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยแต่ก็ยังอ่ะฟุกอาจจะฟุกแล้วกันเอาอีกวันหนึ่งผมบนเหมือนเดิม ตัวเลขเดิม ถ้าได้ก็ให้เหมือนเดิม อันนี้เชื่อไปสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มาใหม่ครับขายปุ๊บไอตอนที่บนเนี่ยครับ มันช่วงประมาณบ่ายละมันก็แบบมันไม่น่าจะขายดีละเพราะว่าผมปิดร้านเนี่ยประมาณห้าโมงเย็น ก็สุดท้ายนะครับวันนั้นจากที่ไม่มีลูกค้าเลยนะครับเป็นไปไม่ได้ในวันในวันที่สามเนี่ยเพราะว่า ไปตั้งต้นบนเนี่ยก็ประมาณบ่ายโมงละ สุดท้ายปิดร้านห้าโมง ได้ยอดอย่างที่บนสรุปแล้วผมขายดีสามวันติดกันซึ่ง ในประสบการณ์ของอาชีพนี้ ขายของมาสิบกว่าปีครับไม่เคยมีใช้คำนี้ ขายดีเนี่ยมีเรื่อยๆแต่ขายดีได้ตัวเลขนี้ติดกันสามวันเนี่ย สิบปีผมไม่เคยทำได้ดีกว่า อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ part แรกผ่านไปผมเชื่อละจากที่ขอจากรูปเนี่ย เริ่มไปบูชาวัตถุมงคลมาบูชาแต่จริงๆเราเราได้ตั้งแต่ก่อนยังไม่บูชาละ เราก็บูชาเรื่อยมานะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนเนี้ยหลังจากเนี้ยผมเชื่อแล้วนะ แต่ก็ยังมีแอบลองนิดๆมีช็อตเป็นไปไม่ได้อยู่เหมือนกัน ยังยังลองต่ออีกหน่อยนึง ก็คือ ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากอยากไปไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์เลยค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสูงเงินผมก็ไม่ค่อยมีที่เราจะไปใช้ทริปหนึ่งเป็นหมื่นไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บนเลย ถ้าเกิดได้ตามนี้ ได้เงินเท่านี้มา ผมจะบินไปไหว้ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ที่นครนะครับที่วัดเจดีย์เลย ก็ตอนแรกก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้นะครับ ก็ อยู่ดีๆจากเราจะต้อง ได้เงิน อ่าสมมุติว่าผมต้องได้เงินหมื่นหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อยู่ดีๆครับก็มีเหตุอะไรพลิกผันนิดๆหน่อยๆนะครับให้ผมได้เงินมาเป็น สองหมื่น แทน เท่ากับว่า ผมได้ค่าใช้จ่ายในการ ไปไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ละแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยบนไปเนี่ยผมไม่คิดว่าจะได้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ไม่คิดว่าจะได้แบบนี้เลยถ้าเกิดคิดว่าจะได้เนี่ยผมจะบนเยอะกว่านี้ เพราะว่า พอไปแล้วก็เหลือเงินนิดเดียวครับก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ไปแก้บนตามสัญญานะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ไอ้ไข่วัดเด็กวัดเจดีย์ที่เจอกับตัวเองนะครับ แล้วหลังจากที่ผมเริ่มเชื่อและ ศรัทธาว่า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยน่าจะมีจริงแล้วก็ น่าจะช่วยเราได้อันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนส่วนบุคคลนะครับ ก็เริ่มบอกคนใกล้ตัวเริ่มบอกแฟนเริ่มบอกเพื่อนเริ่มบอกอะไร ก็คือใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราก็บอกว่าลองบูชาดูนะ เริ่มจากแฟนผมก่อนแฟนผมก็ไม่ค่อยเชื่อครับ ก็ ผมก็บอกว่าอ่ะลองดูนะลองขอดูนะลองบนดูนะ ก็ไม่เชื่อครับขอแล้วไม่ได้ครับโวยวายใหญ่โตครับ จะให้ผมไปนครคนเดียว นะครับก็ด้วยความที่เขาขอแล้วเขาไม่ได้ครับเขาก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่เท่าไหร่ลบลบหลู่นิดๆด้วยนะครับว่าแบบเนี่ยขอแล้วไม่เห็นได้เลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับเขาอยู่บ้านคนเดียว ผมก็ไปทำงานตามปกติ มีเมสเสจเข้ามา พี่วันนี้รีบกลับบ้านหน่อยนะ ผมก็งง เกิดอะไรขึ้นวะปกติไม่เห็นเคยตามเลย ก็ไม่มีอะไรครับ ก็กลับมาบ้านก็ถามปกติ เขาบอกพี่ เนี่ยวันเนี้ย หนูเห็นเหมือนเด็กอะ วิ่งเล่นอยู่ชั้นบนอะเหมือนมาชะโงกดูผมก็ ประสาทหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะครับแต่ก็ เอ๊ะจะแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะโกหกเพราะปกติเขาไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบ กลัวอะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอะเห็นจริงๆและเห็นหลายรอบผมก็บอกว่า สงสัยไอ้ไข่ละมั้งมาให้เห็นหรือเปล่าก็ไม่เชื่อเขานี่อะไรเงี้ย อันนี้อันนี้ผมไม่ได้เจอกับตัวเองนะผมก็เลยไม่ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมคิดว่าแฟนผมก็ไม่ได้โกหกแล้วปกติเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จิตอ่อนอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผ่านไปผ่านเรื่องนี้ไปเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเขาจะมาให้รับรู้ว่าเขามีจริงนะ เขาก็เริ่มขอใหม่เริ่มไม่ลบหลู่เริ่มไม่อะไรแล้วเขาก็ มีวันหนึ่งเขาก็โทรศัพท์มาบอกผมนะครับต่างคนต่างอยู่ที่ทำงานเขาบอกว่า เนี่ย เขาอะต้องไปนครกับผมด้วยแล้วล่ะ เพราะเรื่องที่เขาขออะ มันดันได้ขึ้นมาสรุปแล้วก็ทริปไปนครก็เลยต้องไปสองคนนะครับจากที่แฟนผมจะไม่ไปก็เลย ก็ต้องไปมาเพราะว่าบนแล้วได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผมแล้วก็ เรื่องของแฟนผมนะครับ ที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็ผมก็ด้วยความที่เราเราเริ่มเชื่อเราเริ่มเริ่มศรัทธานะครับ เราก็ เริ่มบอกกับคนใกล้ตัว ไอ้เรื่องพวกนี้ครับ จะไปบอกต่อกับคนที่เขาไม่เชื่อเนี่ย ก็จะมีแต่คนบอกว่าเรางมงาย ผมก็จะเลือกบอกเฉพาะคนที่ เอ่อน่าจะไม่ด่าเราว่างมงายแล้วกัน ก็แนะนำใครใครติดขัดอะไรลองขอดูนะ ลองบนดูนะ อย่างนี้ก็แนะนำใครได้ก็แนะนำไปครับ ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นน้องผมนะครับอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น มีตัวตนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันนะครับ รุ่นน้องผมเนี่ยเขาก็มีปัญหาว่าเขา อยากได้บ้าน เขามีความความฝันว่าอยากซื้อบ้านนะครับ แต่ด้วยความที่ ยื่นเรื่องไปกู้แบงค์ไปแล้วก็ ปฏิเสธมาประมาณสี่แบงค์แล้วครับ ก็ดูแล้วความหวังลิบหลี มาคุยกับผมตั้งแต่ซื้อซื้อบ้านอะไรเนี่ยก็ปรึกษากันมาตลอด ให้คำแนะนำกันมาตลอดนะครับ ผมก็เลยอ่ะ ไม่มีอะไรจะเสียละ ลองแล้วกัน ลองจุดธูปบนดู เธอได้ก็แก้ตามนั้น ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่ได้อะ รุ่นน้องผมจุดธูปสามดอกครับปุ๊บบนในไข่ครับ เขาบนว่าถ้าเกิดเขาได้บ้านอย่างที่ต้องการเนี่ย เขาจะเอาโมเดลของเล่นที่โมเดลบ้าน แล้วก็เอาไปถวายไข่ที่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราช ก็ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ผลอนุมัติบ้านก็มาว่าผ่าน ไม่ผ่านมาหลายแบงค์แล้วสุดท้ายผ่าน เขาก็งงๆครับ คนนี้เป็นเรียกผมใช้คำว่าไม่มีศาสนาดีกว่าไม่เชื่ออะไร อยู่ดีๆก็มาจุดธูปบนแล้วก็บินไปแก้ที่นครเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของคนใกล้ตัว อีกอันหนึ่ง อ่าแล้วก็มีเรื่องล่าสุดครับ คือเพื่อนผมเนี่ย เขาจะเปิดร้าน ร้านร้านจุ่ม เพื่อนเปิดร้านเราก็อยากมีของขวัญอะไรให้นะครับ แต่ว่า คือผมจะไม่ให้วัตถุมงคลอะไรพวกนี้ กับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าเอาไปก็เสียของนะครับ เอาไปแล้วไม่บูชาผมไม่ให้ ผมก็เลยถามก่อนว่า เนี่ยเปิดร้านใหม่ เชื่อเรื่องพวกนี้ไหม ถ้าเกิดเชื่อเดี๋ยวจะส่งพยานในไข่ไปให้นะ เพื่อนผมก็บอกว่าอ่ะเฮ้ยเขาอยากได้เขาเชื่อ ผมก็ผมก็อ่ะโอเคเดี๋ยวจัดการให้ ผมก็ถามเพื่อนคนอื่นอีก ในกลุ่มจะมีเพื่อนสนิทอยู่เจ็ดคน เพื่อนอีกคนนึงก็ลูกคลอด ผมก็ไหนๆต้องหาหา หาพยานในไข่มาให้แล้ว ก็งั้นเดี๋ยวก็หาเผื่อเพื่อนคนนี้ด้วยอีกคนนึงแล้วกัน ก็ถามเหมือนเดิมว่า เอ่อเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมอยากได้ไหม เขาบอกอ่ะเขาอยากได้เหมือนกัน
เปล่า
เขาก็เชื่อเหมือนกัน ผมก็เลยจัดหามาให้ผมก็ถามเพื่อนทุกคน บางคนมีแล้วบ้าง บางคน เอ่อไม่อยากได้บ้างก็แล้วแต่ทุกแล้วแต่ที่ที่จะตอบมานะครับ มีคนนึงเป็นเพื่อนผมเนี่ยสนิทกันเหมือนกัน เอ่อชื่อชื่อชื่อเพื่อนแชมป์นะครับ เพื่อนแชมป์ขอเอ่ยชื่อนิดนึง ก็เพื่อนแชมป์เนี่ยเรียกว่า เป็นคนที่ไม่เคารพไม่ศรัทธาอะไรง่ายๆครับ พร้อมจะลบหลู่ในทุกศาสตร์ เพื่อนแชมป์ก็บอกว่า ถ้าเกิดเขา เขาพอดีเพื่อนแชมป์อยู่ออสเตรเลียนะครับอยู่ต่างประเทศเอ่อถ้าเกิดเขาเขาเป็น Grab Food หรืออะไรสักอย่างนะครับ เขาบอกว่าตอนเนี้ยนาทีเนี่ยที่เราคุยเนี่ย เขาได้ เงินอยู่สามสิบดอล ถ้าเกิดก่อนเขาเลิกงานอีกประมาณสามชั่วโมงเนี่ย เขาได้ยอดหนึ่งร้อยดอลเนี่ย เขาจะเอาไอ้ไข่ไปบูชาที่ ออสเตรเลียนะครับ ผมก็เลยบอกอ่ะไหนๆจะลองของกันละไหนๆจะอะไรละไหนลองท่องคาถาเอาคาถาไปท่องแล้วขอดูนะ ผมก็ เพื่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับมันไม่ใช่เรื่องของผมแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะได้อย่างที่เขาเขาขอหรือเปล่า แชมป์ก็เลย เอาคาถาไปท่องครับแล้วเขาก็ขอให้เขาได้เงินหนึ่งร้อยดอลก่อนเลิกงานมีเวลาประมาณสามชั่วโมง หลังจากที่แชมป์ท่องคาถาเสร็จนะครับในกลุ่มผมจะเป็นกลุ่มไลน์มีเพื่อนสนิทกันอยู่เจ็ดคน เราก็ขำๆกันครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็เชื่อกันไม่เชื่อกันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันอยู่แล้วครับเราก็ลองดูว่าแต่แชมป์เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไร เราก็ลองดูว่าแชมป์จะเป็นยังไงบ้างกับการท้าทายครั้งนี้นะครับหลังจากที่แชมป์ บนบ่ายท่องคาถาเสร็จ แชมป์หายไปเลยครับ แชมป์หายไปจากวงสนทนาไลน์คือตอนที่เขาคุยไลน์กันอยู่เนี่ยเขาว่างอยู่ทุกคนว่างก็คุยเล่นกันเพราะว่าแชมป์ว่างงานอยู่ วิ่งได้สามสิบดอลนะครับ หลังจากนั้นแชมป์หายไปเลยครับ แชมป์หายไป แชมป์ก็กลับมาอีกทีพร้อมกับอุทานสบถนะครับอยู่ดีๆงานไปไหนไม่รู้ว่า วิ่งไม่ทันเลยแชมป์พูดมาประมาณนี้ครับผมก็ขำแล้วครับ <laughs> ผมก็รู้แล้วว่าคืนนี้ยังไงแชมป์ก็น่าจะทะลุเป้าด้วยความที่เรามีประสบการณ์ส่วนตัวแล้วครับแต่แชมป์ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แชมป์ก็หายไปอีกรอบนึงครับ หายไปที่นี่หายไปยาวเลย มาอีกทีขออนุญาตแชมป์สบถแรงครับ แชมป์สบถว่าตืดๆเดี๋ยวกูมีอะไรจะเล่าวะ มึงอย่าเพิ่งนอนนะ ผมก็ขำอีกแล้วครับ เพราะแชมป์จากผู้ผู้ที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะครับ ก็แชมป์เริ่มหวั่นไหวแล้วครับ แล้วสุดท้ายพอเลิกงานนะครับก็ แชมป์เขามาเล่าประสบการณ์ครั้งนี้ของเขาผมก็ถามคำถามแรกเลยว่า วันเนี้ย สรุปแล้วอ่ะที่ขอไปร้อยดอลน่ะได้ปิดยอดทั้งหมดกี่ดอล แชมป์ก็ได้ไปประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่าเกือบร้อยแปดสิบดอล นะครับจะทะลุเป้าไปสุดท้ายแชมป์ก็ต้องแก้บน แล้วแชมป์ก็มาเล่าประสบการณ์ว่า ตอนแรกแชมป์ก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรหรอกครับก็บนมาอย่างนั้นแหละ ไม่คิดว่าจะได้แชมป์มองว่ายังไงก็ไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะเขาบอกว่าจากประสบการณ์เขาเนี่ย อีกสามชั่วโมงเต็มที่เขาจะได้เต็มที่ก็แปดสิบดอลครับยอดรวมเขาคำนวณแล้วว่าเขาจะได้ชั่วโมงละยี่สิบดอลคือยอดที่เขาขอเนี่ยเป็นยอดที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็ได้ไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบดอลแล้วเขาบอกว่า ตั้งแต่ขอไอ้ไข่ไปบนเสร็จเนี่ยงานเขาเข้ามาไม่หยุดเลย ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยแบบจากว่างๆครับเข้ามาไม่หยุดจนเขาแบบแปลกใจแล้วเขาก็เริ่มคิดว่าเฮ้ย หรือว่าไอ้ไข่เนี่ยจะมีจริงหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะไปสะดุดช่วงที่เขาได้ยอดแปดสิบดอลเนี่ยแชมป์ก็เล่าว่าแชมป์เริ่ม เริ่มเริ่มลังเลแล้วจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยแชมป์เริ่มนึกในใจแชมป์เริ่มคุยกับตัวเองแล้วครับแชมป์บอกว่าเฮ้ยใครเนี่ยมีจริงก็มาช่วยกันหน่อยว่าอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับพูดกับเด็กนะครับ สักพักครับแชมป์คิดจบครับเงินจากไหนไม่รู้ครับห้าสิบดอลโอนเข้าบัญชี บัญชีแชมป์บัญชีบัญชีรับงานนะครับ ถ้าแบบ พอคิดจบแชมป์ตกใจมากแชมป์บอกว่าแชมป์ขนลุกครับ แชมป์ก็ตกใจมากเลยที่อยู่ดีๆเงินมันก็เข้ามาห้าสิบดอลเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนนี้จากแปดสิบดอลเป็นอีกห้าสิบดอลเข้ามาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบดอลเท่ากับเกินเกินที่บนแล้วแล้วเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ แชมป์ก็แชมป์บอกว่าแชมป์ขนลุกแชมป์เชื่อละเชื่อสนิทใจ วันนั้นก็เบ็ดเสร็จครับแชมป์จดบทสนทนาด้วยการที่ ให้ผมจัดหา ผ้ายันต์ไอ้ไข่ให้นะครับอันนี้เราไม่ได้มาหลอกขายของนะครับผมไม่ได้ขายของผมแค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็สรุปแล้วตอนนี้แชมป์ก็มีหิ้งบูชาไข่เรียบร้อยนะครับผมจัดส่งไปให้นะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรานะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายทำวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราก็ มีเรื่องประสบการณ์ไอ้ไข่มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของประสบการณ์ส่วนตัวและประสบการณ์จากคนใกล้ๆตัวนะครับท่านผู้ชมคนไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ผมเล่าเนี่ยเป็นประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงผมไม่ได้มีอาชีพทางค้าขายวัตถุมงคลหรืออะไรใดๆก็ตามนะครับแค่อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า เรื่องพวกนี้ ไม่เชื่อ ก็ได้ครับจะลบหลู่ก็ได้ครับจะลองก็ได้ครับมันอยู่ที่ตัวของท่านนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ย เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรื่องพวกนี้มีจริงแต่ของจริงอ่ะหายากครับใช้คำนี้คือผมไม่ได้เชื่อทุกคนที่ที่มาบอกว่าเอ้ยฉันมีร่างทรงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ไม่ได้เชื่อผมเชื่อในศาสตร์ ผมเชื่อใน ในเรื่องพวกนี้แต่ผมไม่ได้เชื่อในทุกคนที่มาบอกนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ยังไงมีอะไรเทปหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ